โอ้ย
ขึ้นตรงเข้าไป
มันเปื้อนมัน
เนี่ยเนี่ย
ได้ ถ้าตกขึ้นมา ตัวเปื้อน
<laughs> พี่เคยเห็นชบาแก้วกับ โฟกัสตรงนี้
นี่ นี่มีขี้ช้าง
อืม
เลี้ยงกับแม่ทับทิม เดี๋ยวกูก็จะฟาดตัวมันโอ้ย โอ้ย สะบัดแรงโอ้ย
เฮ้ย
ไม่อยากอยู่แล้วเล่นแล้วเนี่ย เปียกเลย
ไปนอนนู้นดิ โอ้น้ำ
แรงเป็นนั่น โอ้ยไม่เอา
ถอย ถอยถอย
อีแม่มันกินขี้ลูกมันกินขี้แม่ เห็นไหม งวงมันเขียวอะ
ถอดเรียก ถอดเรียกถอด
ตอนโตพี่จะเป็นอะไรอ่ะ เอาเอามากวาดที่ทางแล้ว
ไปนอนกับลูก
ถอดถอดถอดเรียก
เอาเอา
แม่ทั้งลูกเลย
เดี๋ยวสิ
โอ้ขี้ช้างสามลูกเลย
อ่ะดูภาพของแล้ว
ถอยนั่ง ถอย สู้ไหมสู้ ไป เชือกตกหมดแล้ว
พี่
โอ้ยต้องทำความสะอาด
ที่ลมๆมองมองได้ชัดเลย
เฮ้ย
ที่โตมา
ล้ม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  ล้ม
ต้อยต้อยต้อยกดเดี๋ยวขนาดหักกันเลย ซูมเนี่ยซูม
มันบอกว่า
โห นอนแล้ว
มันบอกว่าฉันอยากขี่เซิร์ฟ แล้วพอมันขี่ไปปุ๊บทันทัน ทัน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 
ไปได้แค่ดู
ถ้าคนถ้าถ้าคน ถ้าถ้า ถ้าคนยกยกช้างอ้วนได้อะ
ถอยโฟกัสถอยได้ ทั่วทั่วเออทั่วกันนะ
นี่พี่ดู
โอ้โหโอ้ย ไถลงใต้น้ำ
ถอยนั่ง เดียว
โอ้ย โอ้ย ดีใจขนาดนั้นเลย โอ้ย
ถึงการที่ที่เขาต้อง
โอ้โห ดีใจเกินไปไหม
เอ้าชวาแก้วหาย เหมือนเหมือนมันมาเล่นคนเดียวเลยชบาแก้ว โคตรเหมือนเลยใช่ไหม ชบาแก้วหายไปไหน แม่มันบอกว่าให้ถอย ไปไหน
มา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  มา มามาเมื่อเมื่อ เมื่อ มามา มาเมื่อเมื่อเมื่อถอยล่างถอยล่างได้เดี๋ยวตีเรา เมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อนั่นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไม่บอกขึ้นแล้วไม่ขึ้นลงแล้วไม่ขึ้นมาเมื่อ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  เมื่อ เมื่อเมื่อมาเมื่อมาเมื่อมาเมื่อ เมื่ออ่าบันเทิงงานนี้ลงแล้วตาจอ เมื่อเมื่อ มาเมื่อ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 เมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อ เมื่อ มาเมื่อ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 เมื่อ เมื่อ เมื่อเมื่อมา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  มา มาไม่ลงไม่ขึ้นแล้วมาเมื่อเมื่อไอเปียเหลาจ่อวะกูเมื่อเมื่อ มาเมื่อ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 มา เมื่อมาเมื่อมา ทีหลังผูกผูกเชือกไว้ตรงนี้ไม่ต้องลงไปเมื่อเมื่อเมื่อ มาเมื่อมาเมื่อมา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 ดู มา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  มา มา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  มา มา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  มา มามา มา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  มา มา มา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  เออมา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  มา มา มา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  เอาแล้วมึงไม่ขึ้น ว่าต้องเปียกอีกอะไรอยู่ดีอะไร มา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  มาเออมาเออมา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 เออมามามาเออเออ มามามาเออ มา มา มานั่นแหละเพื่อนบอกว่าถึง เออมามามา โอ้ ดื้อนี่มานี่มามามา มามา เอาเชือกมาไหนเชือกซอ เชือกอ่ะเชือกอ่ะ เชือกไอ้แท่นแก้วอ่ะ ฮะ เชือกเชือก <laughs> ต้องลงอยู่เดียวเอาเอาเอา มานี่มามามา ว่าเชือกตกแล้วเมื่อกี้นึกว่าผูกติดขาอยู่ ต้องลงอยู่ดีแหละมาดึงมานี่มา ไอ้ยาเปียกอยู่ดี <laughs> อย่าซ่อนแก้ว พอแล้ววันนี้พอเหนื่อยไม่เอาป้อม ดูไหมเอาปลาต้มไปใช่แล้วลงลงได้ไหม ได้ไหม เอาเอ็นบอกเอ็นบอกว่าอย่างนั้นปรุงเลย เอาอือ ยุ่ยนิ่งๆมากวะ เอาเอาเอา เอา วิตุ้มมือวิตุ้มมือได้วิตุ้มมือเอาใต้เมียเมียเมียใต้ เออ ใต้คว้าเมีย เมียใต้เมียเมียเมีย ใต้มา เออไปไหน เดี๋ยวตาเจียก่อนเจียตำรวจได้แล้ว ลำไกลได้เอาไป เอา หน้าตัดได้เหลาตามันตีหักเหลาอีตา เอา นี่ได้แบบนี้ไหมอ้ามาได้ไม่ได้รู้จังไม่ดูไม่สนใจใครไม่ชนตัวอื่นนี่มึงเอ้ย มันใจจับมันใจไม่ดูก็วิ่งหันตัวให้ดึงกันหางขาด ไม่เกี่ยว เอา ไม่รู้จักเหลือบหาคนมานี่มาแก้วมาลูกมา นี่ไม่ได้จับไม่ได้ขูดอะไรเลยนะเนี่ยเอา น้อง เป็นตัวอื่นมันเข้าเงี้ยโดน นี่ไม่ได้ฝึกอะไรเลย น้ำไหลหรือยังมันกินน้ำไหมมันกินน้ำเพิ่มไหม เออนี่ไงด้ามด้ามจอบไอ้ด้ามหอก ด้ามร่มเนี่ย <laughs> ต้องกูหักอีกแม่งกูเจอแล้วด้ามหอกกูตัดท่อนหนึ่งลงเช้ามึงไปขายขนม <laughs> ด้ามจอบเหล็กแข็งไม้แข็งอย่างดีเลยแหละไอ้ด้ามร่มเนี่ย เอากลัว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 ถังดำกลัวถุงดำถอยถอย